สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง หัตถ์ตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดสุพรรณครับผม มาที่เขื่อนกระเสียว ตอนนี้เป็นแพ พาฝันสามนะครับ
วันที่ผมไปนี่มีแพว่างอยู่สองแพครับผม
นั่งโชว์
พาฝันหนึ่งกับพาฝันสามครับผม
กล้องเลย
ผมก็เลยเลือกลงพาฝันสามครับ
หมุนกล้องดูรอบๆบรรยากาศ นี่คือเหยื่อที่ผมจะ
ลำยี่ห้อนี้นะครับ น้ำหมึกที่มันพิมพ์อยู่ข้างซองครับผมชอบติดมือครับ
ผสมตก เยมโล
เวลาล้างนี้ใช้น้ำเปล่าไม่ออกครับผมต้องไปใช้แอลกอฮอล์ครับถึงจะล้างออก หมึกพิมพ์เขายังคงไม่แห้งดีครับผม
ปั๊ม และนี่คือ ชิปหัวตาลนะครับ ที่ผมหมักไว้ได้ได้ประมาณสี่เดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ผสมเลยนะครับ
ผมสั่งกุ้งเป็นกับทางแพเขาไว้นะครับ มาส่งแล้วครับผม น้องเขาบอกว่าหายากครับ ช่วงที่ผมไปกุ้งเป็นหมดครับ
ลงไปครบแล้วครับสิบ แล้วก็รอแล้วครับเวลานี้ อะไรนะ
ตั้งแต่ลงเหยื่อไปครับผม เงียบเลยครับ เงียบมาหลายชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลของเช้าอีกวันหนึ่งเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิป วันนี้เป็นวันพุธที่สิบสามนะครับ เออเมื่อกี้จะเห็นแล้วเนี่ย นี่ เป็นวันพุธที่สิบสาม ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบห้านาที ตอนนี้บันทึกวิดีโออยู่ไหม ผมมาตกปลาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เข้าตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ เที่ยง อ่า เที่ยงสามสิบ อ่า ตกตั้งแต่เที่ยงสามสิบจนถึงเวลาห้าโมง ปลาไม่เข้าสักตัวเลยครับ ผมก็เลยปิดการบันทึกวิดีโอ แล้วหลังจากนั้น อ่า ประมาณหนึ่งทุ่ม มีปลาเข้ามาตอนแรก เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันเลยดีกว่า กล้องมาแพนใกล้ๆก็ได้ เขาหัก นี่ก็ได้นี่ เอาถือว่า ปลาสวายสามตัวนะครับ ส่วนนี้ปลานิล ปลานิลตัวนี้ฟุกนะครับ ส่วนปลานิลตัวนี้ฟุกได้ข้างแพครับ ห่างออกไปแค่ประมาณสองเมตร หยอดเล่นๆเฉยๆมาติดใต้คางมามันฟุกครับ เอาละทีนี้ เทออกมาละสิ
มันก็ดิ้นสิ เททำไม เทออกมา ตัวเองจะปล่อยมันเหรอ
ไม่ได้ปล่อย ปล่อยใส่ถังสิจ้ะ
อืม เอาทีละ เอาที่ชั่งไปชั่ง
เอ๊ะปลาตะเพียนเอาไงดี
ปลาตะเพียนก็ปล่อยไป
ปลาตะเพียนเล็ก
ปลาตะเพียนมันตัวเล็กอะ
ไอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ จะรอดไหมเนี่ย
ตายอะ
ไป ส่วนนี้ที่เหลือ ผมอยากจะชั่ง ไอ้ตัวนี้ดู ว่าประมาณเท่าไหร่ เห็นปะ กิโล
สามโลสองโลเก้าติดสามโล เต็มถังจะกระโดดไหม จะกระโดด อ่ะ อ่ะ โลสอง
โลสอง ช่างนี้ไม่ดีเลย แปดขีด
แปดขีด
ตัวนี้ไม่ต้องพูด
ยืน ตัวนั้นจะช่างทำไม
สี่ขีด พอพอ
โอเค มาทำไมปิดเลยเหรอ
ปิดปิดก่อนปิดก่อน สำหรับการตกปลาเขื่อนกระเสียวนะครับ บรรยากาศดีครับผม ปลาก็โอเคครับผม ซึ่งเป็นปลาที่ว่าไม่ได้เป็นเป้าหมายที่ว่าจะมาตกวันนี้นะครับจึงเป้าหมายเป็นปลาม้าครับผม ส่วนแพข้างๆ เพิ่งจะกลับไปเมื่อสักครู่ครับ เขาก็ตกปลาม้าเหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เขากลับไปแล้ว สำหรับการตกปลาเขื่อนกระเสียวสำหรับ วันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากสวัสดีครับ